ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ นจิตครับ คุณผู้ชมแฟนคลับที่รักทุกท่านครับ
ครับ
พูดถึงเรื่องของสองพรรคเนี่ยนะจิต ที่ตีกันอยู่ตอนนี้เนี่ย
อืมอืมอืม
คือ
<chuckles>
คือเพื่อไทยกับภูมิใจไทยเนี่ยนะจิต แต่ว่าทำไมผมขึ้นพาดหัวว่าทักษิณยึดอำนาจภูมิใจไทย
เออ
แล้วก็มีเครื่องหมายคำถามก็คือใช่หรือไม่นะ
อืม ใช่
เพราะถ้าดูให้ดีเนี่ย
ครับ
ตอนนี้เนี่ย ทุกคนก็รู้อยู่ว่าคนที่เข้ามาเล่นกับเรื่องนี้เต็มๆเลยก็คือตัวทักษิณพ่อนายกเนี่ยนะ
ครับครับ
แล้วก็หลายเรื่องที่มันเกิดขึ้นกับภูมิใจไทยตอนนี้เนี่ย ทุกคนมองไปว่าเป็นการ ถ้ามองกันแบบเป็นการตั้งคำถามเนี่ย ทักษิณต้องการที่จะยึดอำนาจภูมิใจไทยในรัฐบาลใช่หรือไม่เนี่ยนะจิ๊ด
อืมอืม
เพราะว่า
ครับ
เพราะว่าถ้าดูกันวันนี้เนี่ยนะนะจิ๊ด ภูมิใจไทยเนี่ยมีบทบาทในหลายเรื่องอะ ทั้งเป็นเหมือนกับตัวทำให้ทางฝ่ายเพื่อไทยเนี่ย ทางฝ่ายนายกแพทองธารก็ทำงานลำบากขึ้นที่ผ่านมาเนี่ยนะจิ๊ด
อืมอืม
คือ คือถ้าเราเป็นพรรคร่วมกันเนี่ย
อืม
มันควรจะทำให้ตัวนายกและรัฐบาลเนี่ย
อืม
โดยเฉพาะตัว ตัวพรรคหลักเนี่ย พรรคเพื่อไทยเนี่ยทำงานได้คล่องขึ้น สร้างผลงานได้ดีขึ้นถูกไหม
ครับ ครับ
แต่ว่าที่ผ่านมานี่หลายคนก็มองไปในมุมว่า เฮ้ย มันพรรคเพื่อไทยโดยเฉพาะตัวนายกแล้วก็พรรคเพื่อไทยนี่ทำงานยากขึ้น เพราะว่ามีปัญหามาจากสิ่งที่มันไม่ควรจะเกิดหรือเปล่า อะไรทำนองนี้เนี่ย
อ่าอ่าอ่าครับ
มันก็เลยเกิดการปีนเกลียวแล้วก็ทะเลาะกัน แล้วก็ทุบซัดกันแบบถ้าเป็นภาษามวยก็คือฟาดปากกันเลยอะ
อ่าอ่าครับ
ทีนี้ปรากฏว่าตัวพ่อนายกลงมาเล่นใหญ่นะจิ๊ด
เออ อืมอืมอืม
ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังนี่ล่าสุดนี่ประกาศบอกว่าจะเอากระทรวงมหาดไทยคืนมาให้พรรคเพื่อไทยบริหาร
อ่าอ่าอ่า
ตรงนี้แหละนะจิ๊ด มันก็เลยเกิดคำถามอย่างที่พาดหัวเนี่ยว่าทักษิณยึดอำนาจภูมิใจไทยใช่หรือไม่เนี่ยนะจิ๊ด
ครับ เออครับเพราะว่าแรงไงเอาพวกเอามหาดไทยไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับและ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 ไม่ใช่ก่อนที่จะเอายังมาพูดถึงเรื่องการปราบยาเสพติดและยังมาบอกว่าที่ผ่านมามหาดไทยไม่มีผลงานเพราะฉะนั้นจะเอาเพื่อไทยมาบริหารเองอย่างเงี้ยโอ้โหเล่นแรงแรงมาก
ใช่ อืม เออแล้วพูดนี่พูดตรงๆด้วยว่ามหาดไทยไม่มีผลงานเนี่ยนั่นท่านอาจิตเป็นอนุทินนะจิตรู้สึกยังไง
ใช่ ใช่ใช่นี่ไงนี่แหละถึงบอกว่าเล่นแรงซึ่งจริงๆเรื่องยึดอำนาจนี่พูดตรงๆเลยนะระหว่างเพื่อไทยกับภูมิใจไทยคุณทักษิณเกทับมาตลอดเหมือนกับลูกน้องเก่าเอางี้ดีกว่าลูกน้องเก่าฉันเป็นลูกพี่ฉันต้องเหนือตั้งแต่แรกแล้วที่ออกมาแต่ทางโน้นเขาไม่ยอมพอเขาไม่ยอมก็ฟาดฟันกันไปกันมามาคุณทักษิณก็ต้องแสดงความเหนือชั้นขึ้นมาทุกรูปแบบจนกระทั่งเกิดสงครามนิติสงครามขึ้นน่ะนะแมวตอนนี้เดิมพันคุกกันน่ะจากที่ตบกันไปตบกันมาตบจูบตบจูบอ่ะตอนนี้ผมไม่รู้จูบหรือเปล่า
เออ อืม
<laughs> แล้วก็ล่าสุดที่บอกนั่นแหละก็คือ จะปรับครม.เอามหาดไทยมาบริหารเองโอ้โหทุกคนก็มองแล้วงานนี้เล่นหนักแน่แล้วทุกคนก็บอกพรรคแตกทักษิณจะเอาได้เหรอทางอนุทินจะยอมเหรออยู่ๆจะมายกอำนาจเพื่อใดถึงขนาดจะเอาสองแลกหนึ่งจะมีกระทรวงศึกษาธิการกระทรวง
แล้วล่าสุดนะจิ๊ด
อ่า กับ
ล่าสุดภูมิใจไทยตอบกลับมาแล้ว
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ถ้าถ้าจำถ้าเข้าใจไม่ผิดถ้าเข้าใจไม่ผิดตอบกลับมาผ่านนายกบอกว่าเสนอภูมิใจไทยเสนอว่าถ้าจะปรับต้องรื้อใหญ่เลยรื้อหมดเลยแล้วมาคุยกันใหม่หมดเลย
นั่น นั่นนี่ไงนี่ไง
อ่าคือคือไม่ใช่แบบอยู่ๆคุณจะมาเอากระทรวงมหาดไทยไปแล้วก็จะเอากระทรวงเกรดบีเกรดอะไรมาให้
อ่า อ่าอ่า
หรืออย่างนั้นตามที่เป็นข่าวนี่นะ
อ่า อ่า อ่า
ก็
อ่า
ไม่เอาคือเกมที่คุณเสนอมาเนี่ยผมไม่เอาอ่ะพูดง่ายๆรื้อใหม่คุยกันใหม่เลยนับหนึ่งใหม่
อ่า อ่า นี่นะน้าแมวนี่ไงซึ่งผมมองว่าทีนี้ทุกคนก็มองว่าทีนี้ภูมิใจไทยจะเอายังไงคุณเขาจะจะถอนตัวไหมอะไรไหมยุบสภาไหมซึ่งถ้ายุบสภาไปเพื่อไทยได้เปรียบทันทีเพราะว่าบอกไปแล้วว่าไม่มีผลงานภูมิใจไทยแต่ภูมิใจไทยใช้วิธีไหนรู้ไหม
เออ
ได้ปรับเห็นด้วยแต่ว่าควรจะปรับใหม่ทั้งหมดเพื่อประชาชนไม่ใช่ปรับเพื่ออำนาจตัวเองฮั่นแน่
อ่า ไม่ใช่
ฮั่นแน่
ไม่ใช่ปรับเพื่อที่จะได้เปรียบเอาไปหาเสียง
ปรับใหม่หมดเลยยกทีมใหม่เข้ามา
ไอ้นี่ที่ภูมิใจไทยพูดนี่ด่ากับเพื่อไทยนะด่ากับทักษิณเลยนะ
เออ นั่นไงนี่ไงนี่คือสิ่งที่ดอกที่กลับมาผมผมเห็นแล้วโห นี่มันเกมสุดยอด <laughs> มันเกมการเมืองที่เล่นกันแบบเชิง ผมไม่คือจริงๆน้ำเน่าอ่ะน้ำเน่าเชิงสูงเชิงสูงน่ะ
คือ แต่จิ๊ดเลยพูด พูดพูดภาษาชาวบ้านนี่ มึงมาด่ากูฟรีๆตีกินต่อหน้าสื่อออก
เออ เออ
ออกให้คนทั้งประเทศได้ยินได้ไงกูขอด่ากลับมั่ง <chuckles>
เออนั่นเนี่ยคือเหมือนเหมือนถ้าเราด่ากันโคตรแม่มึงอย่างนี้อ่ะอันนี้โทษทีนะครับอาจจะหยาบไปหน่อยไอ้นั่นมากลับเลยโคตรย่ามึง <laughs> อ่ะอันนี้คือประมาณอย่างนั้นเลยคือเกทับมาจนผมไม่คิดว่าจะมีลูกเล่นอย่างนี้เข้ามาเฮ้ยภูมิใจไทยเจ๋งว่ะ คุณทักษิณเงียบไหมเงียบเฮ้ยเอายังไงกูจะเอายังไงจะบอกแค่นี้ไม่เอาปรับคนมาแค่นี้พอไม่ได้แล้วตอนนี้กลายเป็นอย่างนั้นไปอีกนี่คือสิ่งหนึ่งซึ่งทันเกมกันมากระหว่างอดีตลูกพี่ลูกน้องคู่นี้เล่นกันทันชั้นทันเชิงรู้เกมกันไปหมด ยิ่งทำให้คุณทักษิณผมพูดจริงๆนะผมเป็นทักษิณผมกัดฟันกอดก่อนเลย กัดลิ้นได้กัด <laughs> คือโอ้มึงมาอย่างนี้เหรอประมาณอย่างนั้นเลยนะแมวและก็
คือคือคือถ้าเป็นภาษามวยก็คือถ้าเป็นภาษามวยก็คือฝ่ายฝ่ายเนวินกับอนุทินนี่ไม่ไม่ชกตามทางมวยของทักษิณ
ทั้งหมดเราเก่งมาก
พยายามจะพลิก
ไม่ไม่เลย
พยายามจะเปลี่ยนทางมวย
ใช่เปลี่ยนทางมวยและเกทับอีกคือพูดง่ายๆเกทับเพราะรู้อยู่แล้วไม่กล้าไม่กล้าลื้อแน่เอาจริงๆเลยผมพูดจริงคุณทักษิณกล้าไหม ถ้ากล้าลื้อ ยิ่งเสียเพราะอะไรอ๋อแสดงว่าเชื่อภูมิใจไทยสิ ทำตามภูมิใจไทยใช่ไหม ทีนี้คุณทักษิณจะทำไงที่จะเล่นเกมตรงนี้เอาบอกจริงๆนะ กระแสเบื่อการเมืองที่เราพูดกันแล้วมันหนักมาก เพราะฉะนั้นคุณอาอนุทินภูมิใจไทยมาเล่นเกมนี้ว่าปรับทั้งหมดมันเข้าตาประชาชนทันที ประชาชนก็เห็นด้วยเลยพรรคประชาชนนี่คือประชาชนราษฎรนะครับไม่ใช่พรรคประชาชน ประชาชนมองว่าเฮ้ยใช่ใช่มันต้องรื้อเพราะเมื่อกี้ซึ่งผมเองก็ยังเห็นด้วยเลยว่าไอ้เอเห็นด้วยเรื่อยๆเออใช่มันต้องรื้อไอ้ปรับก็มาปรับไปทำไมวะปรับมาก็หน้าเดิมๆเอาพูดกันตรงๆเลยคุณประเสริฐคุมนู่นคุมไอ้คุณนั่นคุมนี่คุณอนุทินย้ายไปนู่นย้ายไปนี่คนหน้าเก่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย
เออ
เพราะฉะนั้นการซื้อใจครั้งนี้มันเข้ามันเข้าทางประชาชนแล้วทีนี้พอเข้าทางประชาชนถ้าคุณทักษิณทำ โอเคเข้าทางประชาชนแต่ใครได้คะแนนภูมิใจไทยได้คะแนนเกมนี้กลายเป็นจากที่คุณทักษิณเป็นต่อ จากที่คุณทักษิณเป็นต่อที่ว่าจะเอามหาดไทยมาบริหารเพราะเพื่อเพราะภูมิใจไทยทำและไม่มีผลงาน เออคนทุกคนเออเห็นด้วยเพราะไม่มีผลงานจริงๆบอกกันตรงๆเลยเพราะไม่มีผลงานจริงๆนะ มันทำให้พอมาแก้เกมลูกนี้เสร็จเลยนี่คือสิ่งหนึ่งซึ่งที่ทำให้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเกมน้ำเน่า ผมพูดจริงๆยังไงก็เกมน้ำเน่า การคุมมหาดไทยนี่ก็รู้ๆอยู่ทุกคนมันพรรคไหนพรรคแกนนำจะต้องคุมมหาดไทยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะสามารถคุมเสียงได้ เมื่อก่อนนี่คือเกมบ้านใหญ่ก็มีอะไรล่ะครับ ระดับข้าราชการก็ผู้ว่านายอำเภอผู้ใหญ่กำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยถ้าสามารถคุมเกมตรงนี้ได้ทั้งหมด คุณก็มีแต้มต่อในการเลือกตั้งทันทีเพราะนั้นการที่คุณใครคุมกระทรวงมหาดไทยคนนั้นก็จะได้ถือไพ่ต่อพูดยังไงส่วนจะได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งก็มีบ้างได้บ้างไม่ได้บ้างก็ไม่ใช่ประสบสำเร็จแต่ถือว่า ได้ไพ่ต่อเพราะฉะนั้นเกมนี้มันก็คือเกมน้ำเน่าแต่ทางโน้นบอกว่าปรับเพื่อประชาชน มันก็เลยทำให้ว่า แล้วยังไง ชูธงเรื่องปราบยาเสพติดเรื่องอะไรมาอีกเพราะฉะนั้นเกมนี้ถึงบอกว่า เจ๋งมากนายแน่มาก ปรับเล็กปรับใหญ่ดีกว่าซึ่งยังไงคุณทักษิณจะเอายังไงเพื่อไทยจะเอายังไงต่อไปจะเดินเกม ยังไงที่เนี่ยเพราะฉะนั้น โอกาสที่มันจะเปลี่ยนขึ้นซึ่งทางเราเราก็บอกว่าเราเห็นด้วย เราเห็นด้วย แต่ต้องยอมรับว่า ถ้าทั้งคู่นั่นแหละครับตอนนี้ ทั้งเพื่อไทยทั้งภูมิใจไทยก็ไม่พร้อมที่จะเลือกตั้งพูดกันตรงๆ คุณทักษิณที่เล่นเกมนี้เพื่อจะหาเหลี่ยมถ้ามีโอกาสก็จะยุบสภาเพื่อเลือกตั้งเพื่อคิดว่าฉันนี้จะเหนือกว่า ฉันนี้จะเหนือกว่าแต่พอมาเกมนี้มันกลายเป็นว่า ก็ยังสูสี สูสีในระดับไหนครับสูสีในระดับรองเพราะพรรคที่ได้เปรียบอยู่ตอนนี้ คือพรรคประชาชน ผมผมพูดตรงๆให้พูดตรงๆว่าพรรคประชาชนแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยพวกคุณทำให้พรรคประชาชนโดดเด่นขึ้นมาเองทั้งนั้น ล่าสุดโพลออกมาคุณเท้งเป็นนายกอย่างเงี้ย แล้วคนที่เป็นนายกอยู่ทุกวันนี้คนที่เป็นรัฐมนตรีมหาดไทยอยู่ทุกวันนี้คนที่ทำงานอยู่ทุกวันนี้ ไปไหนหมด ไม่มีไม่มีเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่พรรคประชาชนเหนืออยู่ทุกวันนี้พรรคประชาชนก็ยังไม่ได้ทำอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันนั่งอันนั้นเลยแต่คุณเอง ที่เทคะแนนให้พรรคประชาชนเพราะพรรคประชาชนเขามีจุดยืนอยู่คือพรรคเป็นคนรุ่นใหม่แต่เพื่อต้องการนำเสนอสิ่งใหม่ๆแต่คุณก็เล่นเก่าๆจนกระทั่งบ้านเมืองจะชิบหายเอาว่ากันตรงๆอย่างนี้แหละ ใครจะว่ายังไงก็ช่างเพราะบ้านนี้บ้านเมืองมันตันจริงๆครับอะไรบ้างล่ะสังคมเศรษฐกิจการเมืองเล่าให้ฟังสิเป็นยังไงและตอนนี้มีเรื่องกัมพูชาเข้ามาอีก เอาตัวรอดได้ไหมใบแดกแบะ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 อยู่อย่างนี้ อาจจะฟ้องศาลโลกจะทำอย่างนี้จะทำอย่างนี้ทั้งทั้งที่ หัว หัวของเพื่อไทย สนิทสนมกับหัวของเขมรหัวของกัมพูชาแล้วยังไงเกิดอะไรขึ้น หรือเป็นเกมการเมืองอีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน น้ำเน่ากว่ากันอีกหรือยังไงเกิดอะไรขึ้นกับสิ่งเหล่านี้ มันก็เกิดคำถามอยู่มากมายก่ายกองนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ที่บอกว่าคุณพยายามตีกินดีกินดีกัน นักวิทยาแต่ถ้ามีเลือกตั้งใหม่ ผมพูดตรงๆเลยนะนะแมว พรรคประชาชนอาจจะไม่ได้ แลนสไลด์อะไรครับอาจจะไม่ได้ที่หนึ่งแต่ไม่ได้ก็ต้องพรรคร่วม ผมเชื่อเลยว่าพรรคประชาชนณวินาทีนี้ไม่เอาเพื่อไทย ถ้าระหว่างเพื่อไทยกับภูมิใจไทยพรรคประชาชนเลือกภูมิใจไทยที่ผมเดาใจอย่างนี้เพราะอะไรรู้ไหมน้าแมว น้าแมวน้าแมวมองดูสทรสิ ถ้าหากพรรคร่วมรัฐบาลเป็นพรรคประชาชนและสทรออกมาขนาดนี้
เออ
น้าแมวคิดดูพรรคประชาชนจะเอาไหม ไม่เอาเป็นผมผมก็ไม่เอาเอาจริงๆคุณมาสทรอย่างเงี้ยแล้วเขาจะทำงานกันยังไงยิ่งพรรคประชาชนเป็นพรรคใหม่มาเล่นเกมน้ำเน่าอย่างนี้พรรคประชาชนตายสิ
ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นณวินาทีนี้ถ้าให้ผมเลือกพรรคร่วมผมเลือกเพื่อไทยผมไอ้โทษทีผมเลือกภูมิใจไทย
ใช่ เออ
เมื่อก่อนนี้เหมือนกับว่าคุณคุณทักษิณก็มีสายโยงใยอยู่กับตัวใหญ่ของ อ่าพรรคอนาคตใหม่พรรคอะไรว่ากันไปไล่มาเป็นพรรคประชาชนแต่ตอนนี้ผมว่าเป็นผมผมไม่เอาเพราะคุณทักษิณโชว์ฟอร์มเสด็จมาตั้งแต่เข้าร่วมรัฐบาลกลับจากเมืองนอกนี่แกยังไม่เคยได้หยุดพักเลยตอนนี้เริ่มหยุดแล้ว
ไม่
เพราะฉะนั้นตอนนี้
ถ้าถ้าเกิด น้าจิ๊ด ถ้าเกิด
ครับ
ถ้าเกิด อันนี้สมมุตินะ สมมุติว่า
ครับ
รัฐบาลหน้าเนี่ย รัฐบาลหน้าพรรคประชาชนเนี่ย พรรคส้มเนี่ย
ครับ
ต้องจำเป็นต้องรวมกับเพื่อไทย สมมุตินะ
อ่า
สมมุตินะ
ครับผมครับผม
ทักษิณไปสทรยังไง พรรคส้มเขาไม่ยอม
ไม่ก็ไม่เอา ทะเลาะกันตาย
อย่าอย่านึก อย่านึกว่า อย่านึกว่าทีมของบรรดาพรรคส้มเขาจะยอมทักษิณนะ
เออนั่นแหละ
เขาไม่ยอมหรอก
เออ
คือ คือเอาว่ากันตรงๆนะ
เออ
คนของพรรคประชาชนพรรคส้มเนี่ยเขามี
ครับ
วิธีคิดมีหลักการมี มีอุดมการณ์มีแนวทางที่ชัดเจน เขา เขาเขาไม่กระล่อน
ครับ
เขาไม่กระล่อนตอแหลพลิกไปพลิกมา หรือมาเล่นเหลี่ยมเล่นเล่แบบ เล่นเหลี่ยมเล่นเล่แบบใช้วิชามารอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
เขา เขาไม่เล่นแบบนั้นอยู่แล้วนะจิ๊บ
อ่า นั่นแหละ
คือถ้ามาแบบนั้นเนี่ย
ไม่แน่นอนไม่แน่นอน
แล้วถ้ามาแบบวิชามารเนี่ยมันจะคุยกันไม่รู้เรื่องไง
ไม่รู้เรื่องหรอกอ่าแต่ตอนนี้แนวโน้มตัวที่ว่า
แล้วผมผมเชื่อว่าพรรคส้มไม่ยอม
อ่าแนวโน้มมันที่ว่าคือสทรนี่ก็เห็นอยู่เพราะนั้นทางที่ดีพรรคส้มไม่เอาดีกว่า เพราะถ้าคุยคืออย่างภูมิใจไทยนี่ยังเงียบๆแต่เงียบแบบไหนเราไม่รู้นะแต่น้ำเน่าแบบไหนเราไม่รู้แต่ว่าแต่ภูมิใจไทยเหมือนกับ
ใช่
ระหว่างภูมิใจไทยกับเพื่อไทยเกมที่ผ่านมาภูมิใจไทยเหมือนคนที่คอยตอบโต้เท่านั้น เหมือนคนที่คอยตอบโต้เอาว่ากันตรงๆเลย แม้กระทั่งเรื่องปรับครม.เลยเหมือนคนที่คอยตอบโต้คอยแก้เกม เหมือนกับฉันถูกรังแกประมาณอย่างนั้น ถ้าเป็นหนังน้ำเน่าก็จะได้เรียกคะแนนสงสารจากประชาชนพอสมควร คุณทักษิณสทรนี่เหมือนตัวอิจฉาประมาณอย่างนั้นเลยมันกลายเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้น ระหว่าง <laughs> ระหว่างประชาชนถ้าจะเลือกจะเลือกพระเอกหรือเลือกตัวอิจฉาก็เลือกเอามันมันชัดเจนแต่ถ้าไม่เลือกได้ก็ยิ่งดี <laughs> พูดกันตรงๆพรรคประชาชนไม่อยากเลือกทั้งคู่นั่นแหละครับแต่ถ้าหนีไม่ออกมันก็จำเป็นเป็นผมนั้นนี่ผมสวมหัวใจผมพูดถ้าผมเป็นพรรคประชาชนซึ่งเป็นคนที่ เล่นเกมพวกนี้ไม่เป็น ผมเลือกพรรคภูมิใจไทยดีกว่าเพราะไม่ค่อยพูดดีอาจจะเหมือนกับเงียบดีแต่จะเป็นลึกยังไงไม่ไม่ทราบแต่ถ้าเป็นไปได้เลือกตั้งพรรคเดียวดีที่สุดอ่ะอันนี้คือหนึ่งแต่นี่โอกาสที่จะเลือกตั้งพรรคเดียวได้มันก็สูงมาก เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเกมที่เล่นเล่นกันอยู่ตรงนี้เกกันไปเกกันมาเอาพูดจริง ผมบอกตรงๆเลยนะจริงใจขนาดไหน เอาเอามหาดไทยมานะจริงใจแน่เพราะอยากได้แต่บอกว่าปรับทุกรูปจริงใจขนาดไหนมั่นใจขนาดไหนว่าปรับ ทุกคนแล้วคุณจะมีคนมาคุณจะเอาใครมาเอาพูดจริงๆกล้าเอานักวิชาการมาไหมกล้าเอาคนอื่นมาเล่นไหมอ่ะกล้าเอาดูไหมคุณก็อำนาจอยู่ดีผมบอกตรงๆก็หนีไม่พ้นคุณเอานี่มาเพื่ออำนาจของคุณ นายกก็ต้องเป็นคนเก่าเอาไหมล่ะนายกคนใหม่ไปเชิญนักวิชาการเชิญกันมาเป็นนายกไหมหรือใครคนหนึ่งจะเป็นมันก็ไม่ได้ มันก็ไม่มีเพราะนั้นเกมเหล่านี้มันก็คือเป็นการเกมเกทับกันไปเกทับกันมาอย่าหาว่าผมดูถูกพรรคสองพรรคนี่เลยนะแต่คิด แต่เท่าที่เห็นเกมอยู่มาคุณก็คิดอยู่ในเรื่องเก่าๆเรื่องเก่าๆเรื่องเก่าๆทั้งนั้นไม่มีคิดอะไรใหม่ให้ให้ให้ผมได้ประทับใจทั้งที่จริงๆเราก็เห็นด้วยกับพรรคสองพรรคที่ทำและมีมือดีๆอยู่ในพรรคทั้งคู่ดี คนรุ่นหนุ่มรุ่นหนุ่มรุ่นสาวเยอะแยะไปหมด แต่กลับเป็นว่าเล่นเกมเก่าๆจนน่าเบื่อ จนน่าเบื่อ จนทั้งที่ผมบอกว่าพรรคประชาชนไม่ต้องทำอะไรผมเดินไปเดินมาก็ได้คะแนนเพราะอะไรเพราะคนเบื่อของเก่าเต็มทีแล้วอย่างนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งนะแมวนี่อ่านี่เอาเอาเป็นว่าสุดท้ายเลย โอกาสอย่างนี้เป็นอย่างนี้ปัญหาหนึ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่ซ้ำซากอยู่ทุกวันนี้ไม่เป็นจะเป็นไม่ว่าจะเป็นเลือกตั้งสวไม่ว่าจะเป็นเลือกตั้งสสถ้ากฎหมายรัฐธรรมนูญยังเป็นกฎหมายฉบับนี้ การเมืองน้ำเน่าอย่างนี้มันก็คงไม่จบสักที หาการเมืองหาเป็นทำแก้รัฐธรรมนูญที่มันเป็นของประชาชนจริงๆประชาชนเลือกมาจริงๆสักทีเถอะ จะเอาถ้าร่างไม่ทันร่างใหม่ไม่ทันก็เอาปีสี่สิบมาใช้ไหมตอนนั้นคือสทรฉบับไอ้สสรฉบับแรกไม่สทรฉบับแรกติดสทรซะไอ้นั่นเลยนะหรือจะเอายังไงหรือจะเอากฎฉบับรัฐธรรมนูญฉบับแรกที่เป็นของประชาชนมาไหม อ่าปีสี่สิบมาใช้ก่อนชั่วคราวระหว่างร่างรัฐธรรมนูญเพราะกฎพระรัฐธรรมนูญฉบับนี้เลือกตั้งครั้งไหนมันก็คงหนีไม่พ้นบอกกันตรงๆเหอะ มันก็อยู่อย่างนี้แหละ มันก็อยู่อย่างเงี้ย
ไม่นะจิ๊บคือเราคิดได้แต่ว่า
ดูสอง
คือเราคิดได้แต่ว่า มันยังมีอุปสรรคอยู่ตรงกลุ่ม กลุ่มอำนาจเก่าที่ยังครอบงำอำนาจจริงอยู่เอ๊ะอำนาจอำนาจรัฐบาลอำนาจพรรคต่างๆอยู่นะจิ๊บ
นี่ ไอ้
คือมัน
นั่นแหละ
อย่าว่าแต่นะจิ๊บจะไปเอารัฐธรรมนูญปีสองห้าสี่ศูนย์เลยนะจิ๊บจะแก้บางมาตราในรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะจิ๊บยังทำยากเลยยังทำไม่ได้เลยยังโดนขัดขวางสารพัด แล้วนะจิ๊บอย่าลืมว่าด่านสวนี่ตอนเนี้ยสวอยู่ในมือใคร
คือนี่ เออนั่นแหละนี่แหละ
นะ คือเราดูเหมือนกับว่าสวสีน้ำเงินก็จริงนะแต่ถามจริงๆว่าสวสีใครนั่งคล่อมสวสีน้ำเงินอยู่อีกทีนึง
เออ เออเออนี่แหละนี่แหละครับปัญหาอยู่ตรงนี้แหละ ปัญหาอยู่ตรงนี้แหละตรงที่ว่าคนที่ ตัวจริงหรือยังไงมันมีตัวจริงตัวปลอมนะพูดจริงๆมีนายกมีนายกตัวจริงมีนายกตัวปลอม มีผู้คุมอำนาจตัวจริงมีผู้คุมอำนาจตัวปลอม และการที่เล่นกันอยู่ว่าทุกวันนี้ก็เพื่อจะชิงอำนาจเพื่อไปสู่อำนาจ
อืม
อย่างนั้นแหละ ชิงเกมเปิดเกมอำนาจเพื่อไปสู่อำนาจเพราะมันมีอำนาจที่อยู่ข้างเหนือหัวของคนกลุ่มนี้อยู่เออเป็นอำนาจสีเขียวสีอะไรว่ากันไปเดากันไปเดากันมาเราก็ไม่รู้อำนาจไหนแต่มันเหมือนกับ
สีสีเขียวนะจิ๊ดสีเขียวเป็นแค่ เป็นแค่เครื่องมือเป็นแค่กลไกตัวหนึ่งเท่านั้นเอง
อ่าอ่านั่นแหละอ้าวค่อยว่ากันไอ้ตรงนี้แหละครับมันมันก็เคยเลยทำให้ว่าบ้านเมืองเรามันไม่ไปไหนสักทีการเมืองก็อยู่อย่างนี้การเมืองก็หนึ่งเอาตัวรอด เอาตัวรอด พรรคประชาชนก็เอาตัวรอดมาสามพรรคแล้ว <laughs> ตั้งแต่อนาคตใหม่ก้าวไกลจนมาถึงพรรคประชาชนอย่างนี้ เออโดนโดนโดนมรสุมโดนอะไรอย่างนี้มันก็เลยไปไม่ไปไหนสักทีแล้วการเมืองก็จะอยู่อย่างนี้มันไม่ไปไหนแล้วตอนนี้เป็นยังไงครับเศรษฐกิจการศึกษาทุกสิ่งทุกอย่างเราล้าหลังประเทศอื่นทั้งหมด ระบบราชการระบบอะไรมันฟ้องไปหมดเลยครับ
นะจิ๊ด
มันฟ้องไปหมดเลยกับ
เรากลับไปที่ประเด็นนี้ประเด็นทักษิณยึดอำนาจภูมิใจไทย
อ่าอ่า นี่แหละประเด็นตรงนี้แหละครับประเด็นตรงทักษิณเนี่ยก็มาเพราะฉะนั้นผมก็เลย ตีไปไกลหน่อยว่ามันเลยบ้านเมืองมันไม่ไปไหนเพราะแต่เดี๋ยวพวกคุณเอาแต่การเมืองก็คือเลยมันคือเกมมันไม่ได้มุ่งหวังเพื่อที่จะทำให้ประชาชนจริงๆ อย่างไอ้เรื่องปราบยาเสพติดมาก็พูดขายเพื่อจะเอา มหาดไทย มาเป็นของตัวเองอันนี้พูดวิเคราะห์เบื้องต้นก่อนนะครับเบื้องตื้นก่อนเบื้องลึกอาจจะอยากทำเพื่อประชาชนจริงๆก็เสนอนโยบายมา แต่ชูเรื่องมหาชูเรื่องยาเสพติดขึ้นมาเพื่อจะดึงมหาดไทยมาเป็นของตัวเองอย่างนี้ หรืออะไรหรือมีขายมาเศรษฐกิจยาเสพติดเพราะตอนนี้ยาเสพติดก็เป็นปัญหาใหญ่นะครับอย่างภูมิใจไทยก็แก้เกมมาว่าปราบทั้งหมดมีความจริงใจกันแค่ไหนที่จะสู้หรือว่าเป็นเกมเอากันนะให้ชัดๆเลยว่าจะเอาอย่างไงเสนอมาตรการขึ้นมาให้ชัดๆเลยว่าจะเอาอย่างไงแล้วเสนอกันเข้ามาอย่างจริงๆจังๆนะครับเพราะฉะนั้นการที่ผมบอกว่ามันเป็นแค่เกมเนี่ยผมก็มองอยู่ตรงนี้เพราะคุณเล่นเกมกันมาตลอดเล่นจนมีคุกไปเดิมพันกันแล้วจากตบจูบตอนนี้ตบกันแล้วจูบไม่ไหวแล้วนะครับแล้วก็ใครพังครับที่คุณเล่นกันประชาชนครับ ประชาชนพังครับนี่แหละครับน้าแมวครับก็เป็นอันว่าก็คงแค่นี้นะครับ
ปฏิสัญญาณนะเจษมีปัญหาผมสรุปอย่างนี้นะครับ ก็จากเท่าที่คุยมาทั้งหมดเนี่ยผมเชื่อว่าคงจะเห็นภาพกันแล้วนะครับว่า มันมีปัญหากัน มากจริงๆระหว่างสองโดยเฉพาะสองพรรคหลักของการร่วมรัฐบาลเนี่ยแล้วก็ใครที่ติดตามข่าวก็จะเห็นว่าคุณทักษิณประกาศชัดเจนว่าจะยึด จะยึด พรรคจะยึดกระทรวงมหาดไทยคืนจากพรรคภูมิใจไทยแล้วเพื่อไทยจะเอามาบริหารเองงั้นเราต้องติดตามดูว่าภายในเร็ววันนี้จะมีการปรับคณะรัฐมนตรี มันจะเป็นไปตามนั้นหรือเปล่าและโดยเฉพาะ สิ่งที่พรรคภูมิใจไทยเสนอกลับมาว่าถ้าจะปรับ คณะรัฐมนตรีหรือใหม่ทั้งหมดคุยกันใหม่นับหนึ่งใหม่ประมาณนั้นเนี่ยนะ ไม่ใช่ทำไปในลักษณะเพื่อเป็นการ ที่จะ ทำเพื่อที่จะใช้การปรับครม.ครั้งนี้ ยึดกระทรวงไปเพื่อเป็นการไปใช้ในการหาเสียงหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็คือเพื่อ ย้อนกลับ สวนหมัดกับ ทางพรรคเพื่อไทยก็ดูว่า ทั้งหมดโดยเฉพาะเกมหลักๆที่เกิดขึ้นระหว่างสองพรรคที่ต่อสู้กันมีปัญหากันจนคนเอือมระอากันไปทั้งประเทศเนี่ยนะ มันจะจบยังไงแล้วก็สิ่งที่ทักษิณพยายามจะทำเนี่ยนะเพื่อให้พรรคเพื่อไทย มีอำนาจในการบริหารบ้านเมืองในส่วนสำคัญสำคัญมากขึ้นเนี่ย โดยบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยอย่างพูดตรงๆเลยว่ากระทรวงมหาดไทยไม่มีผลงานเนี่ย ทักษิณจะทำสำเร็จหรือไม่เนี่ยนะแล้ว ภูมิใจไทยจะ รับมือกับเรื่องนี้กับฝ่ายทักษิณและเพื่อไทยยังไง ต้องมาติดตามดูนะครับว่าจริงๆแล้วมันคือการที่ทักษิณพยายามพยายามจะยึดอำนาจภูมิใจไทยใช่หรือไม่เนี่ยนะถ้าใช่เนี่ยสำเร็จหรือไม่ มาติดตามดูกันนะครับ นี่คือ Spotlight ยี่สิบสี่ กับผมพิศิษฐ์ แทนทิวแล้วก็น้าเจนคุณเทพสิทธิ์โมลีชาติแล้วเจอกันใหม่ครับ